เราก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะไปช่วยคน
ใช่ อ๋อจะดูด้วย ไหนไหนไหนลองกล้องไปข้างหน้าแล้วมันมีอะไรไหมข้างหน้าดูนะ
เมื่อกี้ผมเห็นร้านป้าร้านหนึ่งนะฮะเขาดูแล้วเดือดร้อนแน่ๆอ๋อ
หูเขาไม่ค่อยได้ยินค่ะ
คุณป้าเขาไม่ค่อยได้ยินนะครับ โอ้โหเชิญเข้ามาได้เลยนะครับร้านนี้ผมเหมาเรียบร้อยแล้วมีแตงกวานะครับมะนาวนะครับอันนี้สตอนะครับมีทุกอย่างพี่เข้ามาได้เลยครับ
อ้าวอะไร
เชิญหยิบฟรีได้เลยครับ ครับผมยินดีครับให้ความช่วยเหลือกันนะครับครับเอาไปทำอาหารได้เลยครับ
อ่า หยิบฟรีเลยค่ะ เอาสตอเอาสตอด้วยไหมคะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้มีแต่ความโชคดีค่ะ
ช่วงโควิด
ใจทุนกำลังจะหมด
ยามมาหมดแล้วป้าหมดแล้ว
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมไม้นะครับแล้วนี่ก็คือที่โชว์รูม LK AUTOTRADE วันนี้ครับเราไม่ได้มารีวิวรถเราไม่ได้มาขายของแต่วันนี้เรามาช่วยคน เราอยากช่วยคนครับ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ครับ แย่ มากๆครับก่อนหน้านี้โควิดรอบ3เนี่ยก็แย่มากๆแล้ว1 2 3นี่คือแย่หมด รอบ4ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ยังมีล็อกดาวน์อีกด้วยนะครับ อีก14วันแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นอีกยาวแค่ไหน แล้ววันนี้ครับ เราเนี่ยอยากจะช่วยคนครับที่อยู่ในบริเวณของ LK AUTOTRADE นะครับก็คือปทุมธานีนั่นเองนะครับแถวลำลูกกาเราเนี่ยแหละครับผม เราเป็นห่วงทุกคนและวันนี้เราจะไปซื้อของเพื่อช่วยเหลือคนและบริจาคเงินนะครับและติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไง ไปครับลุยครับ
วันนี้เราอาจจะไปหา
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ใช่
ถ้าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูเราก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเราอยากกินลูกชิ้นปิ้งเราก็ไปร้านลูกชิ้นปิ้ง
แต่ไม่ใช่ ไม่ได้ดิวันนี้เราต้องไปช่วยคนครับป๊าป๊า
ไปดิรออะไร อยากเสียตังค์อยากช่วยคน
นี่ครับ นี่ครับเฮียเล็กครับ วันนี้เราก็จะไปช่วยคนนะครับ
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรา โอเค
ก็คือเนี่ยครับเรา3คนนะครับ ครอบครัว LK นะครับแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยวันนี้ เนาะ
เราจะไปช่วยอุดหนุนแม่ค้าดีกว่าแม่ค้าอาจจะเป็นแม่ค้า
เราจะ
ที่เขาดูแล้ว เกี่ยวกับสถานการณ์เหตุการณ์ตอนเนี้ย
ได้รับผลกระทบโดยตรง
ได้รับผลกระทบด้วยอะไรด้วยต่างๆเงี้ยครับผม
ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าร้านอาหารอย่างที่บอกนะครับเพราะว่า มันไม่เปิดให้นั่งกินด้วย
ช่วงนี้กระทบหนัก
ช่วงนี้ไม่แล้วเขาอ่ะบางคนอ่ะไม่ได้ลงไปกับ LINE MAN กับ Grab อะครับ
ใช่เรา
งั้นเดี๋ยวเราอ่ะไปหาร้านที่เขาไม่ลงกับ LINE MAN กับ
เขาไม่ลง LINE MAN Grab ดีกว่าเพราะว่า
Grab ไหมครับ
LINE MAN Grab อาจจะแบ่ง
ซึ่งแสดงว่าเขาอ่ะจะเข้าถึงยาก
อืม
วันนี้เราก็จะไป
อ่ะ
ดี
ช่วยเหลือกันครับ
งั้นเรา
เยี่ยม
เราจะตามหาให้ได้
เจาะจงไปที่
Let's go
ไปตรงที่ไม่มีไลน์เขาไม่ได้ร่วมเข้าร่วมกับ Grab หรือ LINE MAN ดีกว่า คนพวกเนี้ยร้านอาหารพวกนี้ผมว่าเขาขายสู้กับพวกที่มี LINE MAN ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยครับ
ครับผม
ผมไม่มี Delivery นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาร้านพวกนี้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวลองดูก่อน
งั้นโอเค
ก่อนเดี๋ยวเลี้ยว ข้างหน้าซอยหน้าเปียนนท์นะเนาะ
เอาตรงไปก่อนตรงไปก่อนก่อนตรงไปก่อน
ตรงไปก็เจอซอยแล้วนั่นแหละ นี่เขาเรียก อยู่
ชุมชนชุมชน
ชุม
ชุมชนนะครับ
ชน ปียนนท์ น่าจะ ถนนตะลุกการนี่แหละนี่จะเป็นตลาด
เนี่ยก็เงียบเลยนะครับถือว่าเงียบมากๆเลยนะฮะ
ตลาดก็เงียบเนาะ
เนี่ยคุณป้าเนี่ยขายพริกแกงเนี่ยยังไงบ้างครับ ไม่น่าผูกกับไลน์แมนนะครับเมื่อกี้ ไปดูคุณป้าเมื่อกี้ไหม
เออลงนะต้องหาที่จอด
คุณป้าเมื่อกี้เลยช่วยคุณป้าเมื่อกี้เลยดีกว่า
เออ เออ เมื่อกี้เลยเนี่ยเมื่อกี้เลยโอเคเลย
โอเคเดี๋ยวเราคุณป้าครับคุณป้าคนนั้น
ไม่ เดี๋ยวเลี้ยวขวากลับรถก็ได้ป่ะตรงไหนก็ได้ดูเอา
เออ
ป้าขายอะไรอ่ะ
ดูแล้วจะขายพวก มะนาวอะไรอย่างนี้ไหมครับเป็นพวกของกินของทำใช้อะครับ
เออ หรอ
ใช่ครับ
ดูป้าขายป้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยววันนี้นะครับ
ป้าขายอะไรเนี่ย
ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับป้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ดีเลย
อันนี้
อันนี้ป้าขายอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้มาซื้อเขาประจำไหมฮะ
เปล่าเห็นสงสารก็เลยมาอุดหนุน
จะเอาตังค์มาให้ป้าเขา
อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลยครับผมเยี่ยมเลยครับ
อ๋อ
ให้ป้าเขา
นี่ครับ
พอดีเมื่อกี้ผ่านมาเห็นป้าเขา
เราต้องช่วยกันนะครับช่วงนี้ครับเศรษฐกิจไทยช่วยไทยนะครับ
สงสารแกไม่มีแกอยู่คนเดียว
นี่คุณป้า
โอ้โห
เพิ่ง
ทำคนเดียวเลยป่ะครับ
จังหวะดีเลย
สัมภาษณ์มาเนี่ย
เหรอดีจังเลยค่ะ
อ๋อ
เพิ่งสัมภาษณ์เนี่ยก็เลยอุดหนุนแก
อ๋อ
หูเขาไม่ค่อยได้ยินค่ะ
อ๋อคุณป้าเขาไม่ค่อยได้ยินนะครับ
พอดีขับ
แต่เนี้ย
โอ้โหแล้วอย่างนี้เวลาจะคุยเนี่ยก็คงลำบากนะครับเราต้องช่วยป้าเขานะครับ
รถผ่าน ป้าหูไม่ได้ยินเหรอ
หูไม่ค่อยดี
ไม่ได้ยิน
โอ้โหแล้วป้าเขานั่งทำคนเดียวนี่ดูร้านครับ
แล้วป้าบ้านอยู่ไหนครับเนี่ยป้าบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ สัตว์นรงค์สี่ก็ให้เฝ้าบ้านเขาแล้วก็เข็นรถเขา
เข็นมาเองเข็นกลับเอง
คนเดียวอยู่คนเดียว
ทุกวันเลยป้าอยู่นี่ทุกวันเหรอครับ
แล้วเนี่ยทั้งร้านเท่าไหร่
พี่เขามีน้ำใจดีนะโอเค
โอ
ป้า
ไป้แล้วป้าช่วยเขาหน่อย
จังหวะดีใช่ใช่เดี๋ยวจะเหมาป้าเขาเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะเหมาป้าเขา
สุดยอดครับนี่ครับพี่ โอ้โห
เขาน่าสงสารอ่ะ
ครับพอดีผ่านมา
เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วคนแก่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้นะครับ
คุณพี่อยู่แถวนี้เหรอฮะ
เราจะเหมาร้านป้านะครับแล้วแจกทุกคนเลยนะฮะที่อยู่ตรงนี้ เอามาเลย
เดี๋ยวป้าหมดแป๊บเดียวหมดเดี๋ยวผมเรียกคนมาซื้อ
มาเลยขอบ คุณพี่ด้วยนะครับโอ้โหขอบคุณพี่ด้วยนะโอ้โหนี่ครับพี่เขาจิตใจดีมากอุดหนุน
ขอบคุณครับพี่ครับช่วยกันช่วยกัน แล้วป้านี่ทั้งหมดนี่ป้าซื้อมาเท่าไหร่อ่ะครับวันนี้
วันนี้ซื้อมา 3,000 มันอยู่นี่ด้วย
อ๋ออยู่นั่นด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้
อ๋อแล้วป้าขายถึงขายได้กี่วันนะครับลงทุนไป 3,000
มัน ไม่แน่ มันไม่แน่นอน
ไม่แน่
ยังไงเลยไหมออก
อย่างนี้เราต้องยังไงดีอ่ะไม่เคยอ่ะเราก็อยากจะช่วยป้าอุดหนุนให้
ตัว
ยายอยู่คน
หมดเลย
เหมาเลย
เดียวอ่ะ
20มันกี่ลูก
นี่ครับ ทางเรา LK AUTOTRADE นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือโควิดในครั้งนี้กับคุณป้า
จ้า ขอบคุณ
อะไรนะครับโทษทีครับคุณป้าอะไรนะครับ คุณป้าไม่ค่อยได้ยินนะครับ
คุณป้าชื่ออะไร
นี่ครับ เรามอบให้กับคุณป้าได้เลยนะครับผม
จ้าขอบคุณนะ
นะครับผม นี่ครับ
คุณป้าชื่ออะไร
จำนง
จำนง
ชมเพลินใจ
เรามาช่วยคุณป้าจำนงนะครับวันนี้
จำนงสมเพลินใจ
อย่างนี้เราต้องช่วยกันนะครับพี่ครับ
ผมให้ป้ามีกำไรไปด้วยนะเมื่อกี้ให้ป้าไป 3,000 แล้วนะ
ลองพูดครับ
ผมให้ป้าอีก 2,000อ่ะ
นี่ครับ มะนาวอะไรนะครับพี่เนี่ยสตอใช่ไหมครับพี่
ผมให้ป้าอีก 2,000 เป็น 5,000
ถั่วครับพี่
อันเนี้ยผมเหมาป้าหมดเลยตอนนี้
มาเลยครับ ร้านนี้ผมเหมาแล้วนะครับมาเลือกหยิบฟรีได้เลยนะครับทุกคน
จะเอาอะไรอ่ะ
มาครับมาผมเหมาแล้วครับมาครับ
มาได้เลยครับเข้ามาได้เลยครับ
ไปเลย
เชิญเข้ามาได้เลยนะครับร้านนี้ผมเหมาเรียบร้อยแล้วมีแตงกวานะครับมะนาวนะครับอันนี้สตอนะครับมีทุกอย่างพี่เข้ามาได้เลยครับ
ด้วย
พี่ๆเข้ามาได้เลยนะครับร้านนี้ผมเหมาแล้วนะครับ
ช่วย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 กัน
ช่วยป้าเขา
ค่ะมีกัน
อ่ะพี่อ่ะ
ผมเหมาร้านนี้แล้วนะครับพี่ๆเข้ามาสามารถหยิบมะนาวแตงกวา
อ่ะแตงกวาเอาเลยหยิบเลย
พริกสดนะครับได้เลยนะครับพี่
ถั่ว หมด
เชิญพี่ๆมาเลย
นะคะ
ช่วยกันนะครับพี่ช่วยกันครับพี่
ครับขอบคุณครับช่วยกันช่วยกันครับช่วย
แบ่งกันนะ
ครับครับ
กันครับ
คะแบ่งกันนะคะ อย่าเอาไป เยอะเกินเอาแบ่งกันไป
ใครไม่ช่วยเราช่วยนะครับเอาเลยครับ ตรงไหนเดือดร้อนบอกได้เลย
ป้า
ค่ะ
เข้ามาได้เลยนะครับพี่ผมเหมาแล้วหยิบฟรีเชิญได้เลยครับ
ป้าหูไม่ดี
ด้วยใช่ป่ะ
ป้า
เอ๊ะนี่อะไรเอ่ย ลูกอะไรไม่รู้แต่กินแล้วน่าจะขี้แตก
กินแล้วขี้แตก พูดยังไงเนี่ย มะขามป้อมแล้วกิน
อ่าใช่ใช่กินมะขามป้อมเนี่ย
แล้วถ่ายดี
กินแล้วขี้แตก
เออถ่ายดี
โอ้นี่สตอนี่
ค่ะ
หยิบได้เลยครับพี่หยิบฟรีได้เลยครับ
สตอได้เลยค่ะ สตอ
ร้านนี้ผมเหมาแล้วนะครับ
ค่ะ น้องหยิบเอาดีได้ค่ะ
ร้านนี้ผมเหมาแล้วนะครับพี่สามารถมาหยิบฟรีได้เลยนะครับมีพริกมีแตงกวามีอาหารที่ต้องทำนะครับเชิญได้เลยครับ
อุ้ยเอาไปให้ยายแหววน่าจะ work อ้าวมะนาว ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ต่อพี่
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับขอบคุณ
สตอ
เอาไหมคะเอาแค่ไม่กี่ลูกค่ะ
ครับครับ หยิบได้เลยครับหยิบได้เลย
ยังไงอ่ะ
ญาติครับ
ใส่ถุงไว้เลยนะคะใส่ถุงไว้เลย
ใส่ถุงไว้เลยนะฮะ
ถุงเล็กได้แบ่งกันทั่วถึง
อันนี้ใหญ่เลยครับ มาได้เลยครับพี่มาได้เลยครับช่วยกันครับ
ดีใจ ดีใจ
ต้องมีแนวไหน
เชิญเข้ามาได้เลยครับร้านนี้ฟรีนะครับผมเหมาแล้วครับพี่
ค่ะ
เอาสตอ
เชิญเข้ามาได้เลยครับ
เอาสตอได้ค่ะ
หยิบฟรีได้เลยพี่พริกในแตงกวามีหมดครับ
สตอ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
มะนาว
เชิญเข้ามาหยิบฟรีได้เลยครับพี่ร้านนี้ผมเหมาแล้วครับ
มะนาว
เนี่ยน้ำมะนาว
ขอบคุณค่ะ
พี่หยิบฟรีอย่างเดียวครับ
หยิบฟรีเลยค่ะ
เอาไปทำอาหารได้เลยครับ
เอาสตอ
เอาสตอด้วยไหมคะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ มีถุงไหมครับเดี๋ยวผมเอาถุงให้ครับขออนุญาตครับพี่
มาจากไหนคะเนี่ย
จากพี่เชิญครับเชิญครับ
ไหนน้องนี่
มาเลยมาเลย
โอ้ครับผม รอบนี้จำเลย
เอียละมะนาวไหม
เชิญครับพี่
กินไหมกินแตงไหม
ร้านนี้ผมเหมาแล้วนะครับเชิญเข้ามาหยิบฟรีได้เลย
แตงอะมะนาว ช่วยป้าค่ะช่วยป้าช่วยป้า
เชิญเข้ามาหยิบฟรีได้เลยครับพี่เชิญเข้ามาหยิบฟรีได้เลยครับ
ช่วยป้าช่วยป้าค่ะ
ช่วยป้าอุดหนุนไม่ได้หมดไว
ผมเหมาเขาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่กินสตอไหม
เชิญเข้ามาทำอาหารได้เลยครับ
กินสตอไหม
ค่ะ อ่า
มีถุงไหม
นะ
เชิญเข้ามาหยิบฟรีได้เลยนะครับพี่ร้านนี้ผมเหมาแล้วนะครับฟรีทุกอย่างพริกแตงกวาทุกอย่างครับ
อ้าว
มาเลยครับ
ขอบคุณนะคะขอ
ขอบคุณครับ
ให้มีแต่ความโชคดีนะ
ครับครับขอบคุณครับ
โอ้ครับผม
คะขอให้มีแต่ความ
ขอบคุณครับ
เชิญเข้ามาครับพี่ร้านนี้ผมเหมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
โชคดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอให้มีแต่ความโชคดีค่ะ ไปฝากเขากัน
เชิญเข้ามาครับพี่ คุณป้า วันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ
ลูกค้าเต็มร้านเลยอ่ะ
จัดไปเต็มๆครับ
นี่กันเนาะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
โอ้มะนาวไม่หมดสักทีเลย
ร้านนี้เหมานะครับปิดครับหยิบฟรีได้เลยครับทุกอย่างครับพี่มาหยิบได้เลยครับ
เอาเลย
ใครเอาพริกหนึ่งกำมือใส่ถุงแล้วเดินกลับได้เลยสตอฟรีหยิบเลยพี่ใส่ถุงไปได้เลย
หมดแล้วป้าหมดแล้ว
เหลือแค่พริกตอนนี้ใคร
หมดแล้ว
เดี๋
จะเอาไปทำผัดกะเพรา
อีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึง
ยววันนี้นะคนก็ผ่านนะ
มาเลยพี่ยามสวัสดีครับ
ป้าไปไหน
นี่ไงเอาพริก
พี่เหลือแค่พริกแล้วพี่เอาไปพริกเลย
น้ำมีแต่พริกแล้ว
หมดแล้วตอนนี้เหลือป้าอย่างเดียว
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพริก มาช่วย
ผมเต็มใจช่วยป้าครับ วันนี้ป้า กลับบ้านเลี้ยงหลานได้เลยครับเราปิดร้านคุณป้าเรียบร้อย ของหมดเกลี้ยง
คุณกำลังจะหมด คุณกำลังจะ
ทุนคุณป้ากำลังจะหมดนะครับเรามาดูแลคุณป้าในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้
หมด
ยังไงก็ร่วมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ LK AUTOTRADE ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อติดตามกันครับ ไป
ขอบคุณมากนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้า
สุขภาพแข็งแรงครับผมโชค
จ้า
ขอบคุณมากครับ
ดีนะครับผม
วันหลังมาเหมาใหม่นะ
ได้ป้าเดี๋ยวผ่านมาแล้วเดี๋ยวจะวนมาเรื่อยๆป้า
ครับโชคดีนะครับคุณป้าครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
จ้า